สวัสดีครับผม มื้อนี้บรรยากาศเช้าๆ ยามเช้า กะ 6 โมงกว่าครับ 6 โมงกว่าๆ กะตอนเช้ามาหดน้ำทุเรียนจักหน่อยครับ เนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนหลังบ้าน อยู่ประมาณจักเกือบ 100 ต้นนี่แหละครับ ยามเช้าๆ เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหดน้ำทุเรียน ปีนี้ก็คือสิบ่เฮ็ดหยัง ก็คือก็สิปล่อยไปตามธรรมชาตินี่แหละครับ บ่ได้อันนั้นอิหยัง ก็ให้น้ำตามปกติครับ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินี่ สิพาเบิ่งครับ โอ้ มีตายพร้อมเด้อครับพี่น้อง สวนบ่แม่นว่าบ่มีตาย เห็นต้นจังซี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่ ต้นนี้ก็ซ่อมได้ 2 ปี 2 ปีครับ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งอีก อันนี้ก็ ครับ นี่ อันนี้ก็ปลูกซ่อมครับ อันนี้ก็ซ่อมได้บ่กี่เดือนครับ จะมีสองต้น นี่ครับ นี่มันเป็นโรคครับ ไฟทอปลงมา ก็เลยตาย ก็เลยมือใหม่เนาะครับ ก็เลยตายก็ตายครับ ตายก็ซ่อม นี่ก็ซ่อมใหม่ ซ่อมปลูกคู่คือกันครับ ฝั่งโซนทางนี้ให้น้ำเบิดละครับ โซนทางนี้ให้เบิดละ ก็ที่เหลือแต่โซนทางนี้ นี่กำลังให้อยู่นี่ แล้วก็โซนทางนี้อีก สิพาเบิ่ง โซนนี้ครับ นี่ นี่ โซนทางนี้ โซนทางนี้ก็ยังทันได้ให้น้ำอยู่ นี่ อันนี้ปลูกซ่อมใหม่ครับ อันนี้ปลูกซ่อมใหม่ ปลูกเมื่อวานนี่แหละ ตอยังบ่ทันได้เอาออกอยู่ <laughs> อันตอนี้มันเป็นก้านยาวครับ มันเป็นไฟทอปลง ผมก็บ่ฮู้คือกัน ก้านยาวเป็นแทบทุกต้นเลยครับ ทางโซนอีสานนี่ปลูกยากคัก ก้านยาวนี่ จนยอมแพ้แล้วล่ะผม แต่กะสิพยายามดูแลส่วนที่เหลืออยู่ให้มันดีครับ นี่ โซนนี้ก็ยังทันได้ให้น้ำอยู่ครับ นี่ อันนี้ก็ปลูกซ่อมใหม่ อันนี้ก็ซ่อมใหม่ อันนั้นก็ซ่อมใหม่ เพราะว่าไอ้โซนข้างล่างเนี่ยมันเป็นดินเหนียวครับ มันเป็นดินเหนียว นี่ ดินเหนียวแฮง นี่ เพราะว่าสองต้นนี้ผมก็ว่าสิตายแล้วเด้พี่น้องครับ กับต้นนี้ครับ ว่าสิตายแล้ว เพราะว่าดินนะมันเป็นดินเหนียวแฮง ก็สิ ผมเอาดินจากสระนี่แหละ ก็คือขุดสระนี่ขึ้นมาแล้วก็เอามาถมครับ มาถมหม่องนี้ พอมาถมแล้วผมก็เลยปลูก แล้วก็มันมีต้นนี้พร้อม ต้นนี้ตายครับ แถวนี้สิมีสามต้น แต่ว่าตายไปหนึ่ง แล้วก็รอดมาสองครับ แต่ว่าแถวนี้ตายครับ ก็เลย อ่ะ ตายก็บ่เป็นหยัง ตายได้ก็ปลูกใหม่ได้ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ จั่งใดก็ขอฝากคลิปสั้นๆ ไว้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม